สวัสดีครับ ผมอ่านจาก Channel Mozarthaa นะครับผม วันนี้พอดี PES มันปล่อยตัว demo ของ PlayStation 4 ออกมานะครับ ขนาดไฟล์อยู่ประมาณ 2.3 กิกอะไรประมาณนี้แหละครับผม ผมก็เลยลองโหลดมาดูนะวันนี้ก็เลยจะมาลองทำมินิรีวิวดูนะครับ อันแรกมาดูทีมก่อน ทีมที่ให้เลือกใช้ก็จะมียูเวนตุส โรม่า บาเยิร์นมิวนิก โครินเธียน พาเมรัส บราซิล แล้วก็ฝรั่งเศส เราใช้ทีมอะไรดีวะ ทีมบราซิลแล้วกันเนาะ โอเค แข่งกับฝรั่งเศสแล้วกันครับ เดี๋ยวเราก็มาดูในส่วนของ stadium กันก่อนเนาะว่ามันเลือกได้กี่อันใน demo นี้มันเลือกได้ 2 นะครับ เป็นจูเวนตุส stadium กับ Arena of Corinthians อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ แล้วตัวก็มีครับ มี Day มี Night ตัว Season ก็จะมี Summer Winter อะไรประมาณเนี้ย หลักๆก็จะปรับได้ประมาณเท่านี้ครับ มีฝนตกได้ด้วยนะ แต่เป็นไฟล์จะดีกว่า โอเค ไปดู General Setting กัน อันนี้คือปรับโหมดความยากจะได้ถึง Superstar เลือก Superstar เลย Match Time ใน demo นี้ก็จะ max อยู่ที่ 10 นาที ครับผม ยังไงก็เอาเป็น 7 แล้วกัน โอเค ปรับเปลี่ยนตัวได้ ปรับความฟิตได้ โอเค มาลองดูที่ตัวผู้เล่นกันก่อนดีกว่า เอ้ย ดูสติป โอเค ไม่มีอะไร ปรับสีเสื้อแค่นั้น ออกมา มาดู game plan ดีกว่า เปลี่ยนตัวไงวะเนี่ย ไม่ได้เล่นนานละ โอเค choose manually โอเค line up line up line up เดี๋ยววะ อยู่นี่ ปึ๊บ ทำไงวะเนี่ย อ๋อ โอเค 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 เตียโก้ซิลวาลงมาดีกว่า ปึ๊บ เฮ้ย ไม่ใช่ เอาลุยกัสตูโว กัสตูโว แทนชื่ออะไรวะ อิลิอัส หรือวะ ไม่ใช่ ไม่รู้ ช่างมันครับ ออสการ์ ออสการ์ นี่ไง ออสการ์ ออสการ์ไปแทนฟิลิปคูตินโญ่ดีกว่า คูตินโญ่นะครับ โอเคแล้วมั้งเนาะ คงจะไม่มีแล้วล่ะ เริ่มเล่นกันดีกว่า ว่า gameplay มันจะเป็นยังไงนะครับ ดูใบหน้านักเตะจะเหมือนขึ้นนะ ที่ตามข่าวมามันก็จะมีการสแกนหน้าเนาะ ให้เหมือนนักเตะ มากที่สุดอะ ที่เขาใช้เทคโนโลยีอะไรของ 3D อะครับ ดูบรรยากาศผู้ชมในสนามก็โอเคนะครับ นี่เราซูมหน้าให้เห็นชัดๆ ก็ เท่าที่ดูก็โอเคนะครับ หน้าตาอะไรอย่างนี้ อ่ะ ลองเล่นกันเลยดีกว่า ปึ๊บ ส่งไงวะ อย่างนี้แหละ gameplay นี่เท่าที่ลองนี่ค่อนข้างลื่นไหลนะครับผม ยิงดีครับ เนย์ม่าเหมือนนะ ส่วนกราฟิกพวกภาพเพิ่มอะไรนี้ค่อนข้างสวยนะครับ แต่ก็ไม่ค่อยแตกจาก ภาค 2015 เท่าไหร่ gameplay นี่ค่อนข้างจะลื่นไหลสไตล์ PES นะครับ อย่า มงดิ ปึ๊บ ใช้ได้ครับ ภาพสวย สวย สวย สวยเลยแหละ อ้าว นี่มันง่ายๆงั้นวะ ถือว่าทำใบหน้านักเตะเหมือนนะครับ เหมือนค่อนข้างเหมือนเลยแหละ โอเค ลงไป ต้องปรับจังหวะหน่อย มันจะลื่นๆนิดนึง อันนี้ ตัวนี้ถ้าใครเคยได้เล่น FIFA นะครับ ไอจังหวะการ tackle ของ PES เนี่ย มันจะไม่เหมือน FIFA เพราะ PES จะกด ปุ่ม X ใช่ไหมครับ ของ Play ปุ่ม X ก็จะเป็นการเข้าไป tackle ก็คือเขาจะเข้าไปแย่งเลย เขาจะไม่เข้าไปจ้อง แล้วถ้ากดสี่เหลี่ยมด้วย มันจะเป็นการ press 2ตัว แต่ของ FIFA นี่ถ้าคุณกดเข้าไป X เข้าไปแย่งแล้ว แต่เขาจะไม่แย่งเขาจะเข้าไปจ้องก่อน แล้วคุณต้องกดสี่เหลี่ยมเพื่อจะยืดขาเข้าไปสกัดอีกทีหนึ่ง อันนั้นคือความซับซ้อนในการเล่นมันจะเยอะกว่า ก็คือ PES จะเล่นแบบว่า เล่นสนุก คือแบบไม่ต้องคิดเยอะอะไรมากเท่าไหร่ ก็คือเราแค่ดักทาง แล้วก็แย่งวิ่งให้ดี ก็คือมันจะสนุกนะครับ แต่เท่าที่ผมลองดูมาเนี่ย ของ PES เนี่ย ก็คือข้อเสียเดิมๆ เรื่อง gameplay ผมไม่พูดถึงแล้วกัน เพราะว่ามัน แล้วแต่คนชอบนะครับ บางคนก็ชอบ FIFA บางคนก็ชอบ PES แล้วแต่ว่าใครถนัดสไตล์ไหน มันไม่มีใครชนะใครหรอกครับ ตัวนี้แล้วแต่ความชอบละ แต่ไอ้เรื่องที่PES นี่จะสู้ FIFA ไม่ได้ก็น่าจะเป็นเรื่องเดิมๆครับ เป็นเรื่องลิขสิทธิ์ทีมอะไรเงี้ย ต้องมาหา patch มาลงเองเพื่อให้ได้ทีมที่มันอัปเดตนะครับ แต่ FIFA นี่คือต่อออนไลน์ปุ๊บเขาโหลดให้ ไอ้ตัวนี้ถ้า PES ปรับปรุงได้ผมว่ามันก็จะ ก็คือ เลือกเล่นเกมไหนก็ได้อะครับ แต่เรื่อง gameplay ผมว่าไม่ต่างนะ ก็แล้วแต่คนชอบมากกว่า ถ้ายังไงเพื่อนๆสนใจก็ลองไปลองโหลดมาเล่นดูกันได้ครับ FIFA 2016 เอ้ยไม่ใช่ FIFA ดิ PES 2016 ปล่อยให้โหลดแล้ว ลองไปโหลดมาได้ 2 กิกกว่าๆ โอเคครับ ถ้าไงเดี๋ยวมินิรีวิววันนี้ก็คงขอจบเป็นเท่านี้ดีกว่า ถ้ายังไงชื่นชอบคลิปยังไงก็รบกวนฝากกดติดตาม Channel Mozarthaa กับ เพจ Mozarthaa ใน Facebook ให้ด้วยนะครับผม ยังไงวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ